มาอย่าง
มาแล้วครับ
ว้าว อยู่กับพวกเรากันต่อนะครับ แล้วก็เหล่านักแสดงจาก The Legend of เร่ขายฝันเฉลียง The Musical ครับ
ครับผม
ครับผม
มาคราวนี้มาถามแบบว่าเรื่องราวสนุกสนานบ้างดีกว่านะครับ
ใช่ครับ รวมตัวทำกันแบบเยอะแยะเลยนะมีหลายคนใช่
มารวมกันหลายคน
ครับ
ครับผมมีอะไรสนุกสนุกเล่าอะไรฟัง
อย่างนี้ก็ต้องมีเรื่องราวสนุกสนุก มีใครชอบแกล้งใครอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ทำไมมีซาวคะ
อะไรฮะ
หมายความว่าไง
ลองไป
จอมแกล้งก็ต้องเป็นพี่บอยแหละเนอะ
อ่าใช
จริงเห่รอพี่ไม่ค่อยแกล้งใครพี่อยู่
ครับ
ยกเว้นแค่ตดใส่หัว
เฉย
โอ้โห
จริงเหรอพี่ พี่ hardcore มากเลย
ตอดไส้หัวมิ้น
หนูเลิกพูดคุยไปแล้ว
ครับ
ก็เนี่ยเฉลียงข้างหูมิ้นท์นั่นเนี่ยที่พี่บอยเล่น
เฮ้ย
อืม
ไม่พี่ก็อยู่เฉยๆของพี่นะ
ลง
เออ
โอ้โห
ความเห็นไหมครับว่าพี่บอยเป็นชอบคน
มานอน
ชอบแกล้งตัวแกล้งเลยนะ
ตัวหนักไหมคะพี่
ลงความเห็น
ยังไงบ้างครับ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
คือหนูก็ไม่ทราบว่าด้วยความเอ็นดูหรือว่าด้วยความเกลียดชัง
แกล้งโป่งด้วยนะ
เออ
น้องนะ
ครับ
พี่รัก
แกจะมีอยู่สองอย่างแกเป็นคนชอบปล่อยลมอ่ะ
ครับผม
แม้ว่าจะเลอหรือว่าจะ
อยู่ในลิฟต์
ตดอะไรเงี้ย
อยู่ในลิฟต์กัน
อยู่ในลิฟต์เนี้ย
พี่บอยเสียงอย่างเดียวหรือกลิ่นด้วยพี่
ในลิฟต์ก็แบบ
ผมจะมาทั้งเสียงและกลิ่น
กลิ่นด้วยดิ
ครับผม
โอ้โ
ทุก
ครบทุก
ห
อย่าง
รส
มันต้องแบบ
คือ
ทุกรส
full option
เป็นคนแซ่บค่ะครบรส
เป็นคนแซ่บ
full option
นึกสภาพอยู่ในลิฟต์แคบๆอยู่
ครับ
เออแล้วเขาก็แบบ
กันประมาณ10 กว่าคน
แออัดมาก
เออ
เลอ
เลอมาไม่ได้มาเซตเดียวนะคะแต่มา
ครับ
แบบ
เป็นแบบระลอกระลอก
มาเออฮะแบบอินพไว้เลยอะเลอแก
เรานี่ full option ไหมพี่
full option
นะครับ และเสียงตอบรับจากผู้
เหมือนกัน
แน่นแน่น
คนในลิฟต์เป็นไงบ้างครับ
ทุกคนก็แบบ
เบิร์นหน้าหนีแล้วก็อิ้วอิ้ว
ผมเลยบอกเฮ้ยพี่บอยอะแล้วก็
เออ
หายกันหมดแล้วทำไมผมเหลือผมคนเดียวล่ะครับเลย
ทุกคน
แล้วอย่างนี้โดนแกล้งอย่างนี้มีการแกล้งพี่บอยคืนไหมฮะ
รักอะค่ะ
อืม
ก็พยายามอยู่บ้าง
แต่เราควรจะนะ
ก็พยายาม
พยายามอยู่
ก็เวลาออกรายการอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ
ก็จะแบบ
ก็เนี่ยไงเขาก็
เผาไปหน่อย
ให้เกียรติ
มากระหน่ำผมเวลานี้ไง
เอา
มันเป็นเวลา on air ไง
อ๋อ
ตัดไม่ได้ด้วยสด
เวลาแบบ
ให้เกียรติไงก็ให้เกียรติเวลาที่เขาถาม
สด
เออ
ว่าเออใครรู้จักเพลงเฉลียงบ้าง
ให้เกียรติหรือเกลียดก็ไม่รู้
น้อยที่สุดก็จะให้พี่บอยตอบก่อน
พี่บอยเนี่ยคือจะมากที่สุดแล้วเพราะว่าอายุจะนำทุกคนอยู่
ครับ
อ่า
นะคะก็จะให้เกียรติมากๆที่สุด
อ๋อ
ผมก็จะไปจัดการกับพวกน้องๆตอนไม่อยู่หน้ากล้อง
น่าสงสารจังเลย
<laughs> คือหลังจาก
แล้วน้องๆก็
ไป
ที่เรา
จะมาซัดผมตอนหน้ากล้อง
full option ใส่ใช่ไหมพี่
ครับ
ขอบคุณมาก
เวลานอนนอนอยู่อย่างเงี้ยก็มาแล้วล่ะแต่แบบช่วยก็อยากมีส่วนร่วมกับน้องไงคะ
แทง
ครับ
กลัวว่าทุกอย่างจะเงียบไม่ชอบความเงียบก็จะมาแล้วเดี๋ยวจะปลุกน้องหน่อยอะไรเงี้ยปลุกดีๆไม่ชอบชอบมีสไตล์ของตัวเอง
ครับ ยังไงครับ
ปล่อยลมใส่หัวน้อง
<laughs>
เอ๊ะอะไร
เฮ้ย
และ
อะไร
พูดสองรอบเนี่ยเน้นอะไรนักหนาวะ
ตื่น
เน้นสิพี่
มันพูดไปแล้ว
เจ็บ
<laughs> ไม่แล้วตื่นไหมฮะ
ตื่นค่ะ
โอ้โหกระเด้งเลย
จะเหลือคะ
สดชื่น
ไม่เห็นว่าจะกลับบ้านแล้วแล้ว
มาทั้งเสียงทั้งกลิ่น
พี่มันทำให้คนตื่นได้นี่
น้องเขา
อยากให้สดชื่น
ผมว่าไม่ธรรมดานะพี่บอย
สดชื่นสดชื่นมันสดชื่นนะ
ครับ
ลองดูสักทีไหมอะ
มันเฟรชมาก
fresh นะ
สาธิต
เออเออ
โอ้ เราดูง่วงๆกันแหละเดี๋ยว
ต้องปฏิบัติ
ครับ
พี่ช่วย
<laughs> ผมว่าปลุกหน่อยฮะ
โอ๊ย สดใสพี่ผมสดใสพี่
ไม่ปกติเขาชอบนั่งหลับตาคนนี้ฮะพี่บอยต้องปลุกซะหน่อยฮะคน นี้
Channel V ใช้งานดีเจมากนะตาแดงทั้งคู่เลยเนี่ย
ไฟนะครับพี่ไม่เป็นไรครับพี่บอยไม่เป็นไร
นะครับ ไม่เกรงใจพี่แขกรับเชิญไม่อยากให้ลำบากครับผมก็
เกรงใจครับพี่เกรงใจ แล้วในเรื่องของการแสดงฮะพี่บอยมีอะไรสอน
ผม
น้องๆบ้างไหม
ในฐานะที่เป็น
จริงแต่ละคนเขาก็เก่งของเขามาอยู่แล้วนะ
ครับผม
ครับ
ครับก็ตัวบอยเองก็คงมีประสบการณ์เรื่องละครเวทีแค่เรื่องเดียวเรื่องเงินเงินเงินนะครับแล้วก็
ครับ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สองครับก็ด้วยความสามารถของตัวเองก็คงไปแนะนำใครไม่ได้หรอกครับ ก็เอาตัวเองให้รอดพอนะ
<laughs>
ไม่แต่พี่บอยเขาก็ช่วยนะ
ฮะแล้วก็
ใช่
อืม
เขาเป็นแรงผลักดันน่ะเพราะว่า
นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ว่าใช่
อย่างลูกโป่งจะซ้อมกับพี่บอยไงใช่ไหมวันแรกๆที่มาซ้อมเลยเขาจะจำบทได้แล้วอะคือแบบไม่ดู
ครับ อืม
อืม
สคริปต์เงี้ยใช่ไหมเราก็แบบพี่บอยจำได้แล้วเหรอมันก็แบบเป็นแรงกระตุ้นให้เราต้องกลับไปท่องบทแบบท่องท่อง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้อยหน้าไม่ได้
ท่องเงี้ยค่ะ ไม่เราจะรู้สึกเกรงใจเขาไงคะเพราะว่าเขาจำได้แล้วเขาแบบมาเต็มแล้วเราก็ควรจะแบบเราควรจะจำของเราให้ได้เพื่อแบบเวลาซ้อมเขาจะได้ไม่เสียเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ อืมจะได้รับส่งกันได้แบบว่าคล่องๆนะฮะ
ใช่ใช่เขาก็เป็นตัวกระตุ้น
อ่า มาโบมั่งดีกว่าแบบว่าเล่นเรื่องแรกใช่ไหมครับโอ้โหเป็นไงบ้างประสบการณ์ครั้งแรกการเล่นละครเวที
ค่ะ ใช่ค่ะ ยากกว่าที่คิดค่ะก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยนะคะก็เรารู้ตอนนี้กำลังเรียนรู้ว่าการเปิดช่องเสียงยังไง
ครับ
โปรเจกต์เสียงฮะ
การ project เสียงยังไง
อ๋อ
ก็ช่วยได้เยอะแล้วอย่างนักแสดงรุ่นพี่อย่างวันนี้คุยกับอโย
ครับ
อโยก็แนะนำอะไรหลาย ๆ อย่างเรื่องการ acting การรู้สึกกับบทของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือด้วยการพูดคุยกับนักแสดงรุ่นพี่ หรือว่ากับพี่สังพ่วงกับ
ครับ
มันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเยอะอีกมากมายเลยอะค่ะ อื่นๆอีกมากมาย ขอเข้าเพลง
ตลอดอะตลอดจังหวะนี้
ชอบไหมครับรู้สึกหลง รู้สึกชอบละครเวทีขึ้นมาไหม
ชอบค่ะ เป็นอะไรที่ยังไม่เคยลองแล้วแบบมันเหมือนกับทำให้เราหลุดออกจากกรอบอะค่ะ คือถ้าเราเล่นละคร
โฆษณาไง
ครับ
อ๋อ
ที่มีกรอบในมือ
นั่นแหละ
คือเราเล่นละครทีวีเนี่ยมันก็จะ
ครับ
movement ก็เล็กๆ แต่อันนี้คือเหมือนเราได้ใช้ทุกอย่างอย่างเต็มที่เล่นใหญ่เสียงใหญ่ทุก
อ่า ต้องเล่นใหญ่
ต้องเล่นเยอะเลย
อย่างมันต้องมาหมดนะคะแล้ว energy มัน drop ไม่ได้มันทำให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับการแสดงได้อีกเยอะเลยอะค่ะ
ครับ อืมนี่เนี่ยเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลย
ดีเลย
ค่ะ
แล้วคนอื่นๆนะครับ
ก็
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 สนุกสนานค่ะ
มิ้นเนี่ยเก่ง
ขำ
มิ้นเนี่ยเก่ง
อย่าเลยค่ะพี่บอยค่ะขอบพระคุณ
นี่คือ
เออมีเขาเป็นตัวแม่ด้านการ
ค่ะแต่ว่า
โชคดี
แสดง
นี่คือตัวเก่งเลย
โอ้ย
ตัวเก่งตัวเก่งเล่นเป็นตัว
ครับ
เกรง
เก่ง
เองด้วย
เลย
ตลอดเก่งเลย
เล่นตัวเอง
ไม่ได้เก่งอย่างนั้น
เล่นเป็นตัวเองด้วยเล่นเป็นตัวเองด้วย
เล่นเป็นตัวเองด้วย
คือรับบทเป็นตัวเองเลยมี character คล้ายๆกับตัวเองหรือว่าเป็นตัวเองเลย
ครับ
อุ้ยแตกต่างมากนะคะ
โอ้
เอาจริงๆแล้ว
ยกล้านะ
ว่าในความเป็นจริงแล้วจะค่อนข้างเป็นคนเรียบร้อยนิดนึงพอรับ
ครับ
และ
บท
เรียบร้อยนิดนึงที่เหลือเป็นอะไร
ฮะ
จริงวะ
ครับ
<laughs> ไม่แต่ว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆที่มีความสามารถ
ครับ
ครับผม
อีกหลายๆท่านค่ะเพื่อนๆด้วยกันเนี่ยต้องบอกว่าก็ช่วยกันผลักดันกันเองนะคะอย่างพี่บอยพี่โบโดยเฉพาะพี่นัทอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคนหนึ่งที่มี
ครับผม
วินัยสูงมากทำให้เหมือนกระตุ้นให้เรารู้สึกว่าเราต้องยิ่งพัฒนายิ่งพัฒนา
อืม
แล้วเราอะ
ยิ่งพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมไม่เอ่ยชื่อเราอะ
เอ้ย
ก็ไม่ได้ซ้อมด้วยกัน
ไม่ค่อยได้เข้าด้วยฉากด้วยกัน
ไปซ้อมด้วยกัน
อ๋อ
อ่ะโถแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยก็จะมีอย่างพี่เหมียวพี่เอกหรือว่าอาโยพ่ออีทอย่างเงี้ยนะคะที่จะคอยแบบ
ครับ
มีจุดที่เราสามารถจะดึงมาใช้หรือว่าขอคำแนะนำดีๆได้ตลอดเวลา
อืม
อืม
ใช่
โดยเฉพาะยิ่งพี่สังเนี่ยค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าตลกตัวพ่อ
ใช่
จริงตัวพ่อจริง
<laughs> ก็ซ้อมๆสักพักอะไรใส่ละใหญ่อ่ะอีกสักนิดนึงพี่ขอหยอดนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยว
จริงค่ะ
ขอให้มีของมาเสนอเขาก่อนนะเขาจะมาช่วยป่รับให้มันหาเออ
พี่ขอหยอดนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ใช ใช่ค่ะ
ก็คือว่าแต่ละวันที่ซ้อมไปบางทีอาจจะเพิ่มอะไรลงไปก็ได้
อ่
ใช่ค่ะ
อืมบางวันอาจจะลด
ามีการปรับเปลี่ยนทุกวัน
มันอาจจะลด
ใช่ครับถ้าเยอะไปก็ลดลงไปหน่อยนึง
ครับเอาอาจจะลด อย่างมุกพี่บอยอย่างนี้เล่นไปคือพี่สังมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไร
หรือว่าไม่เอา
ส่วนมาก
ให้ไหมครับ
ไม่เอาไม่เอา
จะตัดทิ้ง
ไม่เอา แบบเมื่อกี้ค่ะเอามุกเฉลี่ย
หรือว่าจะทิ้ง
แบบเมื่อกี้
เฉลี่ยไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอานะ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ฮะเอาลูกโป่งครับลูกโป่งครับเป็นไงบ้างครับการแสดง
ก็รวมๆกันค่ะ <laughs> ที่พูดมาทั้งหมดก็คือแบบว่า นำประสบการณ์จากโจซังใช่ไหมคะที่แล้วเนี่ยก็แต่ว่าพวกเราเนี่ยด้วยความที่มันเป็นแบบ
ครับ
musical เงี้ยค่ะมันก็เป็นอะไรที่เอื้อกับอาชีพที่เป็นนักร้องของเราอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเราตีความเนี่ยเราก็ฟังเพลงไปด้วยฟังเมโลดี้ไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเข้าใจ
อืม ครับ
character ของตัวละครเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะมันก็จะง่ายขึ้นสำหรับลูกโป่งนะคะ
ครับผม
ใช้เพลงเข้ามาช่วย
อ่า
ครับผมโอ้โหก็เรียกได้ว่า
<laughs> เรียกว่า
ยากเหมือนกันนะ
ค่ะ
ยากยาก
ยาก
อะไร
ครับ
เหมือนกันนะ
อ่ะ
ไม่ใช่ง่ายๆครับละครเวทีนะ
ไม่ใช่ง่ายเลยนะครับผม
เพราะต้องร้องเพลงด้วยแสดงด้วย acting ด้วยนี่แบบ
ยากมากครับถือว่าที่สุดแล้วของศาสตร์เรื่องของการแสดงอะไร
ถูกต้องค่ะ
ใช่
เงี้ย
ใช่
ใช่
ครับว่าแต่ละอย่างมันแบบต้องที่สุดเลย
เรา
แล้วเขาบอกกันเนาะว่าแบบละครเวทีนี้เป็นอะไรที่แบบเป็นอะไรที่ยากที่สุด
ใช่เรา ด้วย ใช่เราด้วยความที่เรื่องของเรานี่เป็นเหมือนกับกึ่งกึ่งจินตนาการด้วยอะค่ะ
อืม
ครับ
คือมันไม่ใช่แบบ movement แบบคนปกติทั่วไปคือมันจะต้อง
อืม
อืม
มันจะมีอะไรมากกว่านั้น
พี่โบก็จะตีลังกาแล้ว
มันต้องมีการ
ก็จะ
ก็แบบ
ออกแบบ
โหลงมาไม่ใช่
ต้องมีออกแบบมาก่อน
คนหรือลิง
โหนเถาวัลย์
ก็ทำคือหนึ่งเราก็ต้องทำตาม
คนหรือลิง
feel เราด้วยแต่ว่ามันก็ต้องแบบมันจะต้องมีเยอะกว่าคนปกติอย่างการแค่การเดินการอะไรอย่างพี่บอยเขาก็จะมีการเดินของเขา
ครับ
character
ผม
เรา
ของเขา
เป็นยังไง
ก็จะแบบ
ก็จะมีการเดินของเรา
บ้างฮะ
สำหรับผมแล้วผมคิดว่า
ซึ่งไม่เหมือนกัน
ยากมากนะยากตรงที่ปรับ character นี่แหละยากมากๆเพราะว่าพันหนึ่งเป็นคนที่เป็นทหารนายทหาร
ค่ะ
ครับ
ด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลสูงมาก
ครับ
แล้วทุกอย่างมันต้องแบบมีการ movement ที่แบบค่อนข้างมั่นคงแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบแข็งแรงอะไรเงี้ยครับหรือว่ามันต้องแบบปึ๊กปักปึ๊กปักแล้วตัวเรามันไม่ใช่ไงพอ
ครับ
ฮะ
หมายถึงว่าเราไม่ใช่หมายถึงว่าเราเป็นคนแบบไม่ได้เป็นทหารหรือว่าไม่ได้มีความแข็งแรงหรือว่าไม่ได้ความแบบ
อ๋อ
อืม
ครับผม
ชัดเจนในท่าเดินแบบต้องแบบ
คือจริงๆพี่บอยแกเป็นคนแบบมือเอกเขนกมากอะ
อย่างนี้ต้องไปดูไหมครับพี่บอยดูทหารเขาเดินเขาทำท่าไหมพี่
ฮะ ก็คงไม่อะครับแต่แบบดูเพิ่มความเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มความมั่นคงลงไป
เพื่อความแข็งแรงขึ้นอีกไหมพี่
ในเรื่องของแข็งแรงขึ้นไปอีกอะครับ
ครับผม
จริงๆแล้วด้วยส่วนตัวตัวผมเองเนี่ยไปออกไปแนวเมืองเอกเขนกก็ส่วนใหญ่ด้วย
ครับ
แต่ช่วงหลังๆจะเริ่ม ปรับได้ละเพราะว่ามาเริ่มไม่เอาไม่เล่าเดี๋ยวไม่สนุก
ครับ
เออ ใช่ต้องไปดูเองว่า
ต้องรอดูต้องรอดูค่ะ
มันเนี่ยยังไง
แต่
เพราะว่า
เออ
ไปดูเรื่องนี้แล้วก็แบบ
ในเรื่องต้องบอกว่าตัวที่อะ
ได้แง่คิดดูแล้วจะได้แง่
ใช่
ใช่ค่ะ
คิดอะไรต่าง
แล้วตัวหนึ่งที่ช่วยพวกเราได้มากที่สุดก็คือเรื่องของบทที่แต่งออกมาได้ดี
ครับ
ๆมาก
ดีมาก
มาก
อ้าว
ใช่ใช่
ๆทำให้ตัวละครทุกตัวกลม
ขอตบมือให้กับบทด้วยครับ
เป็นเสียงเดียวกัน
ชื่นชมค่ะชื่นชม
เป็นเสียงเดียวกัน
จริงๆอันนี้เป็นเรื่อง
ไม่มัน
ไม่ใช่
จริง
ชื่นชม
เดียวกัน
เลย
จริงๆคือไม่ใช่อวยกันเองนะ
จริงๆค่ะ
ใช่
ครับ
แต่เรารู้สึกจริงๆเรา
แต่อันนี้จริงๆ ตั้งแต่
เพราะ
รู้สึก
ครั้งแรกที่เรา
เปิดอ่าน
จริงๆ
อ่านบทเลยอะค่ะ
แล้วแบบ
ปุ๊บว่าแบบ
อืม
คือแบบ
มันแบบ
ว่ามันแบบ
คิดได้ยังไงอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่แล้วที่กว่านั้นคือแบบ
มันมีหลายแง่
เออมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเล่าให้ฟัง
เออ
หลาย
หน่อย
ตอน
โอ้เล่า
ไอเอาตอนจบเลยไหมตอนจบไหมเอาไหม
อ่ะตอน จบเป็นไงครับ
เอาบัตร3,500ไหมคะ บัตร 3,500
ล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่น
จะเล่าตอนจบเลย
แต่ก็อย่างที่บอกก็คือแบบว่าตัวบทเนี่ยมันช่วยให้ตัวละครแต่ละตัวไม่งงอะค่ะเพราะทุกคน
ครับ
ชัดเจน
คมมากๆแล้วก็กลมในตัว
ชัดเจน
อืม
เองมากว่าเออ
ค่ะ
เรามีด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้แล้วก็เป็นคนยังไงมีเหตุผลให้กับตัวเองหมดอะ
ค่ะคือแต่ละ
อืม
character แต่ละตัวเนี่ยมีมิติมันหมดเลย
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็
ครับ
เป็นเรื่องที่ให้แง่คิดแบบว่าให้มุมมองแบบเขาทำแบบนี้เพราะอะไรตอนสุดท้ายมีเฉล่
ใช
นั่นไง
ยอะไรอย่างเงี้ย
มันจะแบบอ๋อ
นั่นไงไอ้ตรงเนี้ยนั่นไง
ใช่ทำอย่างนี้เพราะอะไรมีเฉลย
ใช่
ไม่ใช่ดูเพื่อความบันเทิงเริงใจอย่างเดียวนะ
แหมจะฟังดูน่าดูเนาะ ใช่
ครับ
ไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
ดูแค่เพื่อความบันเทิงเริงใจ
อืม
แต่มีคติแง่คิดสอนไปเหมือนเพลงเฉลียงครับ
ครับ
ใช่
เพลง
ใช่เหมือน
ค่ะ
เฉลียงมีแง่คิด
เพลงเฉลียงเลย
ครับ
มุมมองเป็นการสอนละครเรื่องนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ครับผม
มี
ใช่แล้ว
ครับผม
แง่คิดเป็นสอนหรือ
ก็สนุกด้วย
เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าน่าดู
ว่าได้อะไรกลับบ้านไปแน่นอน
ครับ
มากๆนะคะ
เรียกได้ว่าห้ามพลาด
ใช่
อ่า
เลยนะ
คุ้มจริง
ค่ะ
ห้ามพลาด
อ่ะ
แฟนคลับไปดูไหมครับ
3,500
แฟนคลับไปดูไหมครับ แน่นอนฮะ
ตาย
อ่า นะ
นั่นไง
อ่ะ
ลบลบลบ
หนีงานมาไม่มีงานวัน
ดีงานมา
โอเคพูดถึงเรื่องหายฝันบ้างดีกว่าก็ต้องเกี่ยวกับความฝันนะอยากให้แบบแต่ละคน
นี้ไม่ใช่วันนี้วันศุกร์วันเสาร์ ครับ ครับผม
ครับผม
บอกว่าถ้าแบบเลือกฝันที่จะเป็นได้เนี่ยอะไรก็ได้แบบเวอร์ๆเลยอะที่อยากจะเป็นเออถ้าฝันจะเป็น
ใช่ ใช่เอาแบบเป็นไปไม่ได้เอาแบบเป็นไปไม่ได้
ไปไม่ได้ก็ได้
ได้เลยเหรอ
ก็ได้
อืม
อืม
อยากเป็นอะไร
อยากเป็นอะไรเอาพี่ใหญ่ก่อนพี่บอยก่อน
น้องโบคะน้องโบไม่เอาน้องโบก่อนดีกว่า
แล้วผมโบก่อนครับผม
ครับ
Lady First เลย
เออ
Lady First
โอ๊ย
ครับ
ฮะ
มันต้องเป็นอะไรที่แบบเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เฟิร์ส
ครับที่แต่ว่าแบบเป็นความฝัน
ความฝันที่แบบ
เป็นความฝันเหรอ
อยากเป็นนางฟ้า
เป็นไปไม่ได้สำหรับตัวเราหรือว่าบ้าบอ
ตอนเด็กๆ
อยากเด็กความฝันของเด็กๆทุกคนก็ต้องอยากเป็นเจ้าหญิง
อ
อ่าแต่ว่ามันก็
ื ม
ตอนนี้เหมือนก็ได้เป็นได้นะแต่เป็นอยู่ในละครเวที
ไม่ใช่นะ มันก็ไม่ใช่เจ้าหญิงนะเป็นเด็กกำพร้าคนหนึ่ง
ตายแล้วผม
เป็นเด็กกำพร้าไม่ใช่
ไม่ได้รู้เรื่องเขาเลย
ไปซื้อแผ่นผีมาหรือเปล่าเนี่ยเราเนี่ย ถ้าทางพล็อตเรื่องมันจะไม่
เออ
เนี่ยผมได้ยินว่าแว่วแว่วแว่วมาเนี่ย
ตรงๆนะ
ว่า
ว่าเป็น
นั่นแหละนั่นแหละ
คนละเรื่องแล้วนะคนละเรื่องแล้ว
เอ๊ะ skip นี่